คือจะบอกเลยว่านุ้ยเนี่ยไปเห็นข่าวข่าวนี้มาจากทาง Facebook ของสภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ย คือเธอเสียสละมากเพราะว่า
อืม
อืม
เธอเนี่ยเพิ่งสูญเสียลูกของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ต้องเอ่อเสียสละอีกครั้งหนึ่งก็คือว่ามอบอวัยวะ
อืม
อืม
ของลูกที่เพิ่งเสียเนี่ยแหละ
ครับ
ค่ะ
ให้กับบุคคลอื่น ๆ ที่เขารออวัยวะ
อืม
เอ
อยู่
ครับ
อ ๆ ๆ
ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่วันนี้เรามาติดตามกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
ไม่ใช่แค่เธอเสียสละอย่างเดียว
อืม
เออ
เธอดันถูกสังคม
อืม
ตราหน้าว่าฆ่าลูกตัวเอง
อืม คือวินาทีตัดสินใจที่ต้องเลือกอะ ใช่ไหม?
ใช่ อืมวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณแม่
อืม
ค่ะ
โสภานะคะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
แม่อูสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่อุนะ
่ะ
เชิญค่
ค่ะ แม่อู
เชิญเลยครับคุณแม่
ะ
เชิญค่ะ
อุครับเชิญครับ
คุณแม่อูจะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แบบบีบหัวใจหลาย ๆ คนเนาะ
อืม
โดยเฉพาะแบบว่าคนเป็นแม่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของลูกของแม่อูก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตให้คุณแม่อูเล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังได้ไหมคะ
อืม อืม
ก็คือวันนั้นน่ะ วันที่ลูกเกิดอุบัติเหตุ ก็มีคนมาบอกว่า ลูก ลูกเกิดอุบัติเหตุนะ
ครับ
ค่ะ
เราไปถึง ณ ที่เกิดเหตุอะ คือลูกอะนอนอยู่แบบ
อืม
กลางถนนโดยที่ไม่มีเลือด
ครับ
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
อืม
อืม
อ่า ก็ตัดสินใจพาลูกไป ร ไปโรงบาลกันเนาะ เอาลูกไปโรงบาล
ครับ
ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ถามว่า "คุณแม่ คุณแม่จะผ่าหรือไม่ผ่า?"
อืม
อืมๆ
อ้าวเราก็ว่า เอ๊ะ ทำไมคุณหมอถามแบบนี้
เออ
อ่า คุณหมอบอกว่า "ถ้าผ่าก็อาจจะยื้อน้องไว้ได้อีกสักระยะหนึ่ง" หนูก็บอกว่า "ผ่าเลยค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรอ
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องรอผ่าเลย จะช้าจะไวก็ขอให้ผ่าเลย
ค่ะ
ครับ
" อ่า แล้วตอนเนี้ยผ่าเสร็จน่ะ ผ่าน้อง จริง ๆ หมอ หมอบอกว่าผ่าประมาณ สี่ ชั่วโมง
ครับ
แต่ตอนเนี้ยผ่าลูกเราไปแค่ชั่วโมงกว่า ๆ เราก็คิดว่า
อืม
อ๋อลูกเราหายแล้ว
เฮ้ย เร็วจัง
อา
อืม
อืม
เร็วแล้ว
ใช่ไหมครับ
น่าจะไปได้ด้วยดีใช่
เนี่ยแสดงว่าเป็นไม่เยอะ อา เป็นไม่เยอะค่ะ
เออๆ
เป็นไม่เยอะ ก็เลย ก็เลย ก็เลยผ่าเสร็จแล้วก็ ก็ ก็ออกมาเนาะ ก็คือว่า แต่จริง ๆ แล้วน้องเนี่ย ที่มารู้ภายหลังว่าน้องเนี่ยที่ผ่าเร็วอะ
อืม
คือ
อืม
แทบจะเย็บปิดไม่ได้ คือเลือดไหลมากเลือด
อืม
ขออนุญาตคุณแม่ อาการคือยังไงนะคะ เย็บคือ
คือน้องน้อง น้องอะสมองตายค่ะ คือคือ
ค่ะ
ครับ
ระหว่างที่ผ่าน่ะ คือคือ
ผ่าสมองเหรอคะคุณแม่?
ผ่าสมองคือคุณหมอบอกว่า
อืม
คนปกติออก เลือดออกประมาณ สามร้อย ซีซี ก็ถือว่าเยอะ
อา
ครับ
แต่น้องอะออกมาเป็นแบบ พัน กว่าแล้ว
โอ้โฮ
โอ้ ค่ะ
แล้ว ณ ขณะนั้นน่ะที่
ๆๆ
ที่รีบเสร็จกันชั่วโมงกว่า ๆ เนี่ย คือเย็บปิดแทบไม่ได้แล้วค่ะ
อา
อืม
เรา แต่แม่อะไม่รู้ ก็นึกว่าเออลูกอะหายแล้ว
อืมๆ
อะไรอย่างงี้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ลูก ลูกคุณแม่นี่อายุประมาณเท่าไรครับ?
สิบห้า ปีค่ะ
โอ้
สิบ
โอ้สิบ
สิบห้าปี
ห้าลูกชายนะครับ
ห้าเท่านั้นเอง
ลูกชายค่ะมีลูกชาย
อืม
คุณแม่ค่ะขออนุญาตย้อนไปวันนั้นนะคะ
คนเดียว
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ ๆ
ได้คุยอะไรกับลูกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะไปเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ
อืม
คุณแม่จำได้ไหม จำวันนั้นได้ไหม?
จำได้จำได้
อืม
เออ เป็นยังไงบ้างวันนั้น?
วันนั้นอะหนู หนูกลับมาจากขายของเนาะ อา ลูกก็ ลูกก็ ท โทษนะคะ หนูอะเป็นคนอ้วน
อืม
ลูกก็ถอดถุงเท้าให้ แล้วก็นวดเท้า แล้วก็บอกว่า
เออ
แล้วก็บอกว่า "แม่ เดี๋ยววันอังคารไปกิน เค เอฟ ซี กันนะ
อ่
ครับ
" อาเราก็บอกว่า
า
เรารู้อยู่แล้วว่าเรา บ้านเราเป็นคนประหยัด
อืม
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าวันอังคารเป็นวันที่ เค เอฟ ซี ถูกที่สุด
อ๋
อ๋อ เหรอ
เออ เราก็เลยยังแซวว่า
อ
"ทำไมกินวันนี้ไม่ได้ล่ะ" เขาบอกว่า "ไม่เป็นไรหรอก
อา ๆๆ
เดี๋ยวไว้กินวันอังคาร
ดูสิ
เออโอ้น่า
" ค่ะ
น้องน้องชื่อน้องอะไรนะคะ
รักมาก
อดิศรค่ะ อดิศรสังสี
อดิศร แล้วดูน่ารัก
เออ
แล้วเป็นวัยที่แบบ
อืม
แล้วก็เป็นเด็กที่แบบ
น่ารักมากจริง ๆ ค่ะ ไม่เคยดื้อเลย
อื
หนูก็ยังไม่รู้ว่าตอนไหนลูกจะดื้อ เพราะว่าหนูเป็น จริง ๆ ค่ะ ลูกอะทำให้เราทุกอย่าง
เนาะเป็นเด็กดีมากเป็นลูกชายคนเดียวของเรา
เป็นเด็กดี ลูกคนเดียวของบ้านเลยค่ะ
แล้วก็อุบัติเหตุทำให้
อ๋อ
น้อง เอ่อ รถชนเนี่ยทำให้น้องสมองตาย
คือน้องขี่มอเตอร์ไซค์เหรอคะ
ครับ
น้องขี่มอไซค์ค่ะ
หรือไงอ๋อ
อืมๆ
พอสมองตายคราวนี้ช่วงเวลาบีบหัวใจ
อืม
ค่ะ ๆ
คือคุณหมอก็จะต้องมาแจ้งคุณแม่
ค่ะ
อืม
แล้วคุณแม่ทราบเรื่องการบริจาคอวัยวะตอนไหนอะคะ
คือทีแรกจะยังไม่ทราบที่จะนี่หรอก พอคุณหมอแจ้งปุ๊บ พี่ก็ขอย้ายโรงบาล ใน ใน
ค่ะ
อา
ใจอะไม่อยู่แล้ว
ๆ ๆ ๆ
ที่เนี่ยอยู่
อืม
เราไปหาที่ที่
ไม่ได้แล้ว
เรามีความหวัง
ต้องไปที่ใหม่ดีกว่าใช่
ช่วยลูกเราดีกว่า
ที่เขาจะช่วยได้
เออ
ก็คือสรุปแล้วเขาจะย้ายโรงบาล แล้วก็ตอนนี้มันก็ มันก็ย้ายไม่ได้อะนะ คือเด็กอะมันไปไม่ได้
อืม
ค่ะ
พอไปไม่ได้ก็ เราก็เริ่ม ห หมอเขาก็มาคุยถึงเรื่องว่า "น้องอะดีทุกอย่างนะ
อืม
แม่บริ ประสงค์จะบริจาคไหม"
อือฮึ
อืม
พอหมอพูดอย่างงั้นน่ะ
อืม
เราก็ไม่เอาแล้วจะย้ายลูกเนาะ ก็กลับไปบ้าน
ค่ะ
ก็กลับไปดูแบบคลิปนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่ก่อนหน้าเนี้ยเราดูมาอยู่แล้ว แล้วก่อนหน้าเนี้ยประมาณครึ่งเดือนน่ะ หนูได้ดูคลิปที่เขา
อืม
ถ้าไกล ๆ เขาจะขนแบบหัวใจผ่านฮอมาเนาะ
ใช่
อือๆๆ
อ๋อ
ๆ ๆ
ค่ะ
อันนั้นน่ะทำไมถึง ไม่รู้ว่ามันเป็นลางหรือมันเป็นอะไร มันทำให้เราแบบว่าร้องไห้กับคลิปนั้นน่ะเยอะมาก เพราะว่า
อืม
อืม
ไม่ได้ดีใจกับคนที่ได้หัวใจ หรือคน
ค่ะ
อืม
ที่ได้อวัยวะนะคะ
อืม
เออ
ไม่ใช่ แต่ปลื้มใจกับคนที่เขาให้
อืม
อ๋อ
อือๆๆๆ
ปลื้มใจกับคนที่
ๆ ๆ
ณวันนั้นเรายังไม่ได้เผชิญกับความสูญ
เขาให้ ไม่ลูกยังไม่ได้เสียลูกค่ะ
อ
เสียนะ
ไม่ได้เสียลูก
า ๆๆๆ
แต่เรากลับคิดในมุม
เลย ร เรากลับคิด ตอนนั้นเรากลับคิดว่า โอ๊ย ปลื้มใจกับคนที่เขาให้นะ
เออ
ไม่ได้เสียลูกนะคะ ไม่ได้เสียลูก
อืม
อืม
เพราะตัวหนูเอง
อืม
ระหว่างเนี้ยหนูก็ ระหว่างเนี้ยครึ่งเดือนหนูก็เองยังแจ้งลูกเลยว่า แม่อะจะไปบริจาคร่างกายนะ
อ๋อค่ะ
อืม ๆเคย
แต่
อ๋อ
พูด
พูดเลยพูด
คือพอดู
อืม
ประมาณครึ่งเดือนเนี่ย
คลิปเนี้ย
อะไรก็ไม่รู้
กับตัวเอง
อยากไป
กับ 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 กับสามี
ครับ
เออ
สามีบอกว่า
อืม
"เฮ้ย ไม่ได้ ต้องบอกลูกก่อนจะ ถ้าไม่มีศพกลับมา
อ๋อ
ลูกกับเขาจะทำยังไง"
อาๆ
ก็มาถามลูก
ๆ ๆ
ลูกบอกว่า "โอเค
เออ
แล้วแต่แม่
โอ้โฮโถ ลูกก็แบบใจบุญด้วยเห็นด้วยว่าถ้าคุณแม่จะไปบริจาค
" ค่ะแล้วแต่แม่ เพราะว่าที่บ้านอะ หนู อา หนูขอพูดนิดหนึ่ง หนูเป็น
ค่ะ
อืม
ศิษย์หลวงพ่อจรัญอยู่แล้วค่ะ
อ๋
ครับ
อ
อืม
อ
บ้านเราก็ไปมา ไปกรรมฐานหลวงพ่อจรัญกันอา
เข้าวัดอยู่แล้ว
สิบ กว่าปีแล้วที่อยู่กันมา
อืม
แต่อันนั้นน่ะมันคือเราตัดสินใจ คืออวัยวะเราไง แ
ใ
อืม
ต่ทีนี้พอถึงคราวตอน
ช่ เป็นอวัยวะลูก
พี่อูแล้วเราสูญเสียอยู่นะ
ลูกล่ะ
เออ
มาก
เราจะต้องยอมรับว่าลูกเราจะต้องจากไป
ใช่ ก็คือแบบวันเนี้ย วันเนี้ย อะ สมมุติว่าที่พี่จะตัดสินใจให้อะเนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
วันเนี้ยพี่เห็นลูก กอดลูกอะไรลูกนิ่มดีทุกอย่าง
อืม
เออ
ก็กลับไปบ้าน
อืม
ตกลงคุยกับสามีกับลูกว่า จะยังไงก็แล้วแต่
อืม
อืม
จะเอาลูกกลับบ้านให้จงได้
อืม
ครับ
ถึงว่าจะต้องไปนอนแบบ แบบป้อนอาหารเหลวกัน คือ คือขอให้ได้แค่เห็นหน้าลูก
อืม ให้มีชีวิตอยู่
อืม
ถูกแค่เดินเข้าบ้านก็
ใช่ไหมอืม
คือก็บอกกับลูกกับสามีว่าจะเลิกขายของตลาดนัดนะ เพื่อจะเลี้ยงน้องเพราะว่าถ้าจ้างคนมากลัวเขาทำลูกไม่ดี
อืม
แล้วลูกเราพูดไม่ได
อืมๆ ๆ
อืมอืมๆ
ค้รับ
ก็ตัดสินใจกันแล้ว อะ ยังไงก็แล้ว
ยื้อชีวิตให้ถึงที่สุด
ยื้อที่สุดยัง
อืมๆ
ค่ะ
ไงก็ไม่ยอม จะเลี้ยง
อืม อืม
แต่เช้าไปโรงบาล
ครับ
ลูกเกิดอาการแบบ ตัวบวมตัวแข็งเหมือน เหมือน เหมือนคนจะตายค่ะ
ค่ะ
อืม ๆ ๆ
แข็งบวม บวมไปหมดเลย จนสายที่รัดข้อชื่ออะ
ครับ
ปริจนพ่อเขาต้อ้งแกะ
โอ
บอกว่ากลัวว่าเลือดไม่เดิน
ค่ะ
เออ ๆ
อืม
เราก็ถามหมอทำไมลูกเป็นอย่างนี้ล่ะ ทั้งๆ
เออ
อืม
ที่เมื่อวานน่ะ ลูกยังตัวนิ่มน่ารักดีอยู่เลย
เออ
อืม
คุณหมอก็บอกว่าคุณแม่อวัยวะภายในน้องกำลังจะล้มเหลวแล้ว
อื
อืม
อื
ม
ม
เท่านั้นแหละ หนูก็ไม่คิดอะไรแล้ว
ครับ
หนูก็บอกว่าอย่างนี้ลูกยังบริจาคได้ไหม
โอ้
อืม
ณ ตอนนั้นเลยเหรอครับ?
ถามเองเลย
หนูตัดสินใจเลยว่าณเวลานั้นน่ะ คือมันไม่ได้แล้วไงพี่
คือคุณแม่มีเวลาแค่วันเดียวถูกไหม
เออๆ
อืม
ถูกหนูหนูเฝ้ามาหลายวัน
คือวันเนี้ย
อา
แล้วระหว่าง
อ๋อ
ๆ ๆ ๆ ๆ
หนูอยู่โรงพยาบาลกันนะ เจ็ด เจ็ดคืน
ครับ
ค่ะ
ระหว่างนั้นนะคุณหมอได้พูดถึงเรื่องอวัย บริจาคอวัยวะอยู่ตลอดแต่เรา
การบริจาคอวัยวะค่ะ
อืม
ไม่เคยคิดให้เลย ครั้งสุดท้ายก็คิดว่าไม่ให้แล้ว
อืม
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 จะเอาลูกกลับบ้านให้จงได้
ค่ะ
อืม
ๆ
แต่เช้าวันนั้นที่มาเจออะ คือลูกบวมหมดแล้ว ลูกลูก
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
ไม่ได้แล้วอะ
อืม
อืม
แล้วจะให้อะไรลูกได้คะพี่
อืม ๆ
เด็กสิบห้ายังไม่ได้ทำบุญนะคะ
อืม
อืม
เราเป็นคนพุทธอะ
ค่ะ ๆ
สวรรค์นรกเรา เรารู้ว่ามันมีหรือไม่มีจริงก็ไม่รู้ แต่เราเป็นคนพุทธเนาะ
อือๆๆ ครับ
ลูกเอาบุญไปเถอะนะลูกนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แม่ตัดสินใจ
อืม
เราก็ตัดสินใจ แล้วคุณหมอยังแจ้งว่า เราก็ใจเสีย แม่บอกว่าหมอบอกว่าอาจจะติดเชื้อภายในอาจจะให้ไม่ได้นะแม่
อืม
ก็ดูกันไปก่อน
อ๋อ อาๆ
ค่ะ
ๆ ๆ ๆ
เออก็สู้กันไปก่อน
อืม
ครับ
ค่ะ ขนาดอยากจะทำบุญ
อืม
ขนาดอยากจะทำบุญก็
ก็ ก็
ยัง
ยังต้องลุ้น
ยังต้องลุ้นค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้
เออ ๆ เออ
อืม
แต่ก็คือเหมือนเช้าขึ้นอีกวันหนูกลับมา
ค่ะ
ๆ ครับ
กลับมาพบกับร่างลูกที่แบบ เหมือนเดิม
อ้าว
อืม
แม่
เหมือนเดิม คือลูกตัวนี้เหมือนเดิม
อืม
อืม
ลูกปากชมพู
โอ้โฮ
เหมือน เหมือนเขาจะมาบอกเราไหมว่า
อืม
เฮ้ยแม่ผมอยากแบบ
อืม หนู ความคิดหนูนะหนูไป
อืม
อืม
ถึงโรงพยาบาล หนูไม่ได้พูดอะไรเลย พอหนูเห็นลูกหนูเป็นอย่างนั้น หนูกระโดดจับลูกว่า
อืม อืม
น้องตีต้องการแบบนี้ใช่ไหมล
ใช่ไหม เหมือนู
ก
อ
ลูกจะมาบอกเรา
อื
ื
เนาะ
มน้องตี
ม
อืมๆ
ต้องการแบบนี้ใช่ไหมลูกน้องตีมา
อืม
อือ ๆๆ
บอกแม่ใช่ไหมว่าถ้าแม่ไม่ให้หนูจะตายไปเฉย
อืม
อื
อืม
ๆ เรา
ม
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็คิดว่า เออ ถ้าน้องตีต้องการแบบนี้แม่ก็ขอร่างขออวัยวะอุทิศช่วยคนไปนะลูกนะ
ค่ะ อืม
ครับ
ให้น้องตีเอาบุญไปเนาะหนูก็ได้บอก
ค่ะ
จริงๆอะหนูก็บอกลูกแค่นั้นแหละว่าไม่นั้นก็หลวงพ่อชี้ทางให้น้องตีไป
อืม
ไปดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญสุดท้าย
ค่ะให้อะไร
อืม
ที่ใช่ไหม
ลูกไม่ได้แล้ว
อืม
ทั้งๆที่เราจะย้ายโรงพยาบาลลูก เราจะย้ายโรงพยาบาลลูก
ค่ะ อืม
เงินยังซื้อชีวิตลูกเราไม่ได้
ค่ะ
เงิน
เงินก็ซื้อไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ขา แล้ววินาทีสุดท้ายที่เขาจะต้องถอดเครื่องมือต่างๆตอนนั้น
อืม เครื่องช่วยหายใจอืม
ค่ะ
คุณแม่รู้สึกยังไงคะ?
จริงๆอ่ะคุณหมอก็แจ้งแล้วว่าลูกเราไปตอน เก้าโมงสิบห้า
ครับ
อืม
อ๋อ
แล้วก็จะเก็บอวัยวะลูกประมาณ สามโมงเย็น
อืม
แต่ระหว่างที่ถอดอ่ะไม่ได้ถอดหรอกค่ะ
อ๋อ อืม
อ่า ญาติบางส่วนก็อาจจะไม่เข้าใจหนูว่า
อา ๆ
ทุกคนมาเห็นน้องเนี่ยก่อนที่จะเอาน้องขึ้นมาผ่า
ค่ะ
น้องอยู่ชั้นล่างผ่าชั้นสี่
ครับ อา
บางคนเห็นน้องหายใจอยู่
อา
หัวใจเต้นฮึ
ค่รับ
มๆๆ ให้ลูกกับเขาได้ยังไง
อา
อืม
ทำ
ทำไมถึงบริจาค
ทำไมถึงทำแบบนี้ไม่รักลูกเหรอทุกทุกคนรักหมด
คือทุกคนก็รักน้องเหมือนกัน อืม
เออ
ลูกหนูเป็นบุคคลที่ทุกคนรักหมดไม่
อืม
ครับ
รักจริง
พอฟังแล้วเขาเป็นเด็กน่ารักเนอะเอาใจใส่ทุกคน
ๆ น่ารักค่ะ ค่ะ น่ารักจริง
อื
ๆ ไม่
ม ๆ ๆ
แม้กระทั่งทุกคนแหละ ถ้าได้ยินข่าวน้องหรือรู้ลูก ขนาดลูกค้าที่ซื้อครีมกับเขาอยู่ทุกวัน
ค่ะ
ๆ น่ะ มาแล้ว บ้านหนูขายครีมนะคะ มาแล้วไม่เจออะ เจ๊คนหนึ่งมาแล้วไม่เจอ
อืม
แล้วเห็นอยู่บนหิ้งอะ เขาเป็นลมคาร้านเลยนะคะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.